Put on these glasses, and you'll enter the world of the game.
โอเคผมซันลาลาแล้ววันนี้เรามาอยู่ใน map Verse Piece ซึ่งวันนี้พี่จะมา spoil ว่าอัปเดตข้างหน้ามันจะมีอะไรมาบ้าง ซึ่งพี่จะบอกเลยว่าไอ้ map Delay Piece เนี้ย นั่นแหละ map Delay Piece น้องได้ยินไม่ผิด คือ dev เขาน่าจะเปลี่ยนเป็น map Delay Piece แล้วแหละเพราะแม่ง delay แบบ delay นานมาก บอกว่าจะอัปเดตก็ไม่อัปเดตสักที โอ้โห คนรอเฉาตายเป็นถั่วงอกกันหมดแล้ว แล้วสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมแต่ไม่มีเวลามานั่งฟาร์มผมขอแนะนำ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยน้องๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้น UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์มือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถช่วยน้องๆอ่ะฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนเลยเว้ยถึงแม้ว่าปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้วก็ตาม ตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราอยู่ ซึ่งมันเหมาะมากๆสำหรับน้องๆอ่ะที่กลัวแบตเสื่อมและไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวเปลืองค่าเน็ต ราคาเริ่มต้นแค่วันละ 10 บาท และตัวแพ็กเกจที่ผมอยากจะแนะนำก็คือ MVIP เว้ย ซึ่งราคาแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้น 1 เท่า แต่สเปคที่เขาให้มาสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้น 3 เท่า แล้วใครสนใจจะดาวน์โหลด UgPhone สามารถดาวน์โหลดผ่านลิงก์ใต้คลิปด้านล่างได้เลย โอเคเราก็มาอยู่ใน Discord ของ dev แล้วเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งเราจะมาส่องกันว่ามันมีอะไรมาบ้างในอัปเดตข้างหน้า ไม่รู้ว่าข้างหน้าคือวันไหน พี่ก็ไม่รู้นะพี่ไม่ต้องมาถามพี่นะมันมาวันไหนอะพี่ก็ไม่รู้แม่ง delay เอาไม่เชื่อนะดูดิสเขาได้เขาเปลี่ยนเป็น Delay Piece แล้วไหนไหมแม่งยังจะปั่นไปไหนเนี่ย โอเคอย่างแรกเลยก็ตัวแรกเลยคือ มันไม่น่ามาอัปเดตหน้าเนี่ย อันนี้มันเหมือนเป็นตัวไอ้มังกรป่ะใน Overlord อะถ้าน้องๆดูน้องน่าจะรู้อะตอนซีซั่นสุดท้ายเลยใน Overlord ไอ้ตัวนี้จะโผล่ออกมา มันแบบเป็นแบบว่ามังกรมันควบคุมหุ่นอันนี้อีกทีหนึ่งอะพี่ก็อธิบายไม่ถูกน้องก็ลองไปดูกันเอาแล้วกันนะแต่ว่ามันไม่เกี่ยวอะไรกับอัปเดตหน้าหรอกพี่มั่นใจเลย แล้วต่อไปก็คือมังกรเว้ยของจินบูไม่รู้ว่าเขาจะเอามาหรือเปล่าหรือยังไงเนี่ย ไม่ค่อยเข้าใจว่ะแต่โมเดลมันสวยมากเว้ยแล้วก็นี่ของดีของดีเบรุ ของดีกำลังมาแรงเลยเนี่ยช่วงนี้ซงจินอูกำลังแบบฮิตฮอตเลยเนี่ยอนิเมะกำลังมาเลย แล้วก็ที่อัปเดตจริงๆที่จะเข้ามาก็น่าจะเป็นนี่2ตัวนี้เลย จะเป็นกิลกาเมสกับอีกตัวหนึ่งถ้าพี่จำไม่ผิดจะชื่อว่าอะไรนะอาเชอร์ปะ ไม่แน่ใจถ้าน้องๆรู้ก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้ว่าตัวไอ้ผมขาวไอ้อาหารนี่มันชื่อว่าอะไรแต่เท่าที่ดูมามันน่าจะชื่อว่าอาเชอร์มั้งโอเค แล้วอย่างต่อไปก็ไม่เกี่ยวอะไรกับตัวนี้นะ โอเคปกเนี่ยก็น่าจะรู้แล้วว่ามันสองคนเนี้ยแน่ๆ เพราะว่าเขาทำปกขึ้นมาอย่างนี้แหละ แล้วก็แล้วอย่างต่อไปอาวุธของมันมีไหมนี่ไงตรงนี้ไง ไม่ใช่ตัวนี้นะ
Baba Booey.
ตัวนี้นี่อันนี้น่าจะเป็นอาวุธของอาเชอร์เว้ยเป็นดาบคู่ไอ้ปกติอาเชอร์มันจะ ใช้ธนูด้วยปะ ดาบกับธนูอันนี้ไอ้มีดอันนี้เป็นมีดดิพี่ไม่ค่อยได้ดูอะเกี่ยวกับหนัง Fate I All Stay Night อะไรนั่นน่ะ ไม่ยังไม่ได้ดูเลยแล้วก็นี่อาวุธของกิลกาเมสโอ้อาวุธโมเดลก็สวยนะเนี่ยสองอันนี้โมเดลสวยนะ สวยนะเนี่ย ทำเป็นเล่นไปพี่ว่ากิลกาเมสเนี่ยแม่งน่าจะได้ยากนะฮะแน่เลยว่ะ อ๋อไม่ได้นอนอีกแล้ว เดี๋ยว Blox Fruits ก็น่าจะอัปเดต แล้วก็อันนี้คืออะไรอ่ะวิดีโอแอนิเมชันเหรอ ดูหน่อยสิ อะไรวะเนี่ย หมุนปาดหมุนหมุน ฮะ หมุน เอาทิมทิม อย่างก่อ เหมือนวิ่งเหมือนว่าฟัน ปาดาบขึ้นไปบนฟ้าแล้วก็วิ่งแล้วก็ฟันฟันไปข้างหน้าเหรอ น่าจะประมาณนี้แหละดูจากทรงแล้ว <laughs> ไม่น่ามีอะไรสักเท่าไหร่ มันไม่ค่อยแบบเปิดเผยให้เราดูสักเท่าไหร่ โนแลนไม่เกี่ยวกัน นี่ไม่เกี่ยวกัน นี่ อันนี้ map ใหม่เหรอ เกาะใหม่ปะเนี่ย เหมือนเป็นเกาะอะไรวะ เกาะทะเลทรายของคอคอไดปะวะ เฮ้ย เจ๋งอะเนี่ย ไม่รู้ว่ามันเอาไว้ทำอะไรวะเกาะนี้ น่าจะเป็นที่ฟาร์มใหม่หรือเปล่าวะเนี่ย น่าสนใจ น่าสนใจ ต่อไปก็เป็นโมเดลอาวุธของไอ้มังกรโหมันทำมาจริงจังยังวะ อย่าบอกว่าจะมีเข้าเกมมาแน่แน่เลยดูจากทรงนะ ก็ใช้ได้นะ มันจะมีทั้งดาบใหญ่ คาตานะ อันนี้คือหอกปะหรือว่ามันเป็นง้าวของหนวดขาวที่มัน นี่เขาเรียกว่าง้าวหรือมันเขาเรียกว่าหอกวะเนี่ย แล้วก็อันนี้คืออะไรอะ ทรงมันคืออะไรวะ ขวานเหรอ ขวานคู่เหรอ <laughs> ทรงอย่างแปลกเลยวะ แล้วก็โมเดล ข้างโมเดลสวยอะเนี่ย มันจะเป็นไอชุดเราปะวะ แบบของสวมใส่อะโอ้ถ้าเป็นของสวมใส่คือเต็มยศมากเลยเนี่ย โคตรเท่ แล้วก็มี What the world คืออะไรวะ คืออะไรวะเนี่ย อักษรรูนมันต้องมีการเชื่อมโยงอะไรแน่ๆเลย เขา ใบ้มาอย่างเงี้ย ต้องมีอะไรแน่ๆ ดูจากทรง แล้วก็แมว อันนี้ไม่เกี่ยวกัน โอ้แล้วก็อีกแบบนึง อีกแบบนึงเอ้ย นี่มันแมปเก่าปะวะ หรือแมปใหม่วะเนี่ย แมปใหม่มั้ง แบบทรงแบบญี่ปุ่นเลยอะแบบญี่ปุ่นจ๋าเลยอะแล้วก็เกิดสังเกตดีๆ มันจะมีนี่ เกาะเมื่อกี้เลย เกาะทะเลทรายอยู่ข้างๆเลย เฮ้ย ก็ น่าจะมี2เกาะมั้งที่โผล่ออกมา หรือจะมีมากกว่านั้น อันนี้ก็ต้องไปดูกันในเกมนะที่เขาอัปเดต แล้วก็อู้ส่วนต่อไปก็คือ อะไรนี่อ่ะ ชุดเหรอ ของสวมใส่วุ้ยเชี่ยโคตรเท่ พี่อยากได้เกาะอันนี้ว่ะ มันจะเอาเข้าเกมเหรอ เชี่ย มันต้องตึงมากๆแน่ๆเลยว่ะ เชี่ย ของดีนี่ว่ะ แล้วก็อะไรอีกอะ เกาะใหม่หรือเปล่าวะ หรือว่าเขา rework ใหม่วะไอเนี้ย ไอเกาะที่มันบอสเกิดปะเหมือนเขาจะ rework ใหม่ด้วยมั้งเกาะกลางเนี่ย ก็ดูรกขึ้นกว่าเดิมนะ ดูรกๆยังไงไม่รู้ แต่ก็ น่าจะกันอะไรหรือเปล่าวะเนี่ย ทำไมเขา rework ใหม่วะเนี่ย อย่างต่อไปนี่ไง มีทั้งดาบทั้งชุด โหแต่ ชุดมันก็ แปลกๆนะ แต่ มาทั้งชุดเลยว่ะ โอ้เอาเรื่องจริง ก็มีประมาณนี้แหละสำหรับ spoil อัปเดตประมาณนี้ เพราะว่ามันไม่มีมาแล้วอ่ะ ก็คือ แชทสุดท้ายที่ dev เขาทิ้งไว้ก็คือ update is today เนี่ย แล้วก็ FR เนี่ย คือเขาบอกว่าวันนี้แต่ไม่ใช่วันนี้คือวันนี้ตั้งแต่เมื่อวานน่ะแต่ไม่ใช่วันนี้ งงไหม ก็ประมาณนี้สำหรับ อัปเดตของ Verse Piece ที่กำลังจะเข้ามา แต่พี่ไม่รู้ว่าเข้ามาวันไหน อย่ามาถามพี่นะ เพราะพี่ก็ไม่รู้ เพราะว่า แกยังเปลี่ยนชื่อเป็น Daily Piece เลยเห็นไหมเขายังแซวตัวเองเลย dev เขาจะอัปเดตวันไหนวะ พี่ก็ไม่มีข่าวสาร แต่ว่าพี่ก็อยากจะรู้เหมือนกันกับน้องๆว่าจะอัปเดตวันไหน เดี๋ยวขอดูแชทหลักหน่อยสิ มีสาระไหม มันบอก no update อะ แล้วไม่รู้ว่าจะอัปเดตวันไหนเลยเว้ย คือ map ตอนนี้มันคนมันเล่นน้อยมากเลยเว้ยน้องๆ คือเล่นประมาณ1,500เองมั้ง ตอนเนี้ยคือมันเริ่มแย่แล้วนะ map อะถ้าเกิดคุณยังไม่อัปเดตก็คือ น่าจะบินได้เลยนะ คงไม่แบบ ยังไงอะเหมือน Second Piece หรอกมั้ง ที่แบบคนมันเลิกเล่นกันไปอะอย่าเป็นอย่างนั้นเลย ผมว่า Verse Piece มันทำ map มาดีนะ ผมไม่อยากให้มันเป็นแบบนั้น ก็ สุดจะแล้วแต่ dev ว่าจะไปในทิศทางไหนว่าจะอัปเดตหรือไม่อัปเดตก็ เราเป็น ต้องบอกไงเดี๋ยวเราเป็นหน้าที่เล่นแล้วก็เล่นไปให้สนุกก็อย่างสุดท้ายก็คือ พี่มี Discord แล้วนะ ถ้าน้องๆอยากจะมาหาเพื่อนเล่นหรือว่า พูดคุยอะไรต่างๆ ก็สามารถเข้าลิงก์ ใต้คลิปพี่ได้เลยเพราะพี่สร้างดิสเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอเคประมาณนี้แหละถ้าน้องๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พี่ด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้พี่ไปก่อนเด้อ
お前はもう死んでいる。